สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์ก้านของเรา วันนี้ทางเต็นท์ของเรามีรถเอ่อ Nissan Frontier Navara Double Cab นะคะ มาให้คุณลูกค้าได้ดูกัน รถคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า Common Rail นะคะ เป็นเกียร์เอ่อธรรมดา หก เกียร์นะ คุณลูกค้า มาเลยค่ะ เราจะพามาเอ่อชมในส่วนต่างๆของรถนะคะ รถคันนี้จะเป็นปี ห้าสอง หรือว่าปีเอ่อสองพันแปด นะคะ ไปดูด้านในกันเลย ด้านในของเราก็เป็นสภาพเดิมๆเลย เป็นรถเอ่อสภาพสวยนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่เคยแต่งซิ่งเลย ไม่เคยบรรทุกหนักด้วยนะคะ แอร์เย็นมากด้วยนะ มาดูส่วนด้านหลังตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็กว้างนะคะ เหยียดขาได้สบายเลยทีเดียว ค่ะ เราจะให้เอ่อพี่นะคะ พี่เมย์ของเราสุดสวยพาไปดูรอบๆคันกันดีกว่าค่ะ รถจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีละมุนตามาก รถคันนี้ป้ายทะเบียนจะเป็นกไก่ชอชิง แปดสี่ห้าเก้า อุบลนะคะ รถอุบลเลย ถ้าใครชอบก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ที่เต็นท์ หรือใครอยากทดลองขับทางเต็นท์เราก็มีบริการให้ทดลองขับนะคะ รอบคันกัน รถคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้า ถ้าท่านไหนสนใจที่เออบางท่านเนาะอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ไม่สะดวกที่จะเข้ามาชมหรืออะไรที่เต็นท์เราก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกับทางเต็นท์เราได้ก่อนนะคะ ที่เพจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจไว้ด้านล่างนี้นะคะ คุณลูกค้า แอดมินเราตอบเร็วนะคะ พนักงานของเราบริการไว้ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ เราจะพามาดูเอ่อฝั่งตรงนี้เนาะ นี่
มาดูเลขไมล์
ค่ะค่ะ เลขไมล์รถคันนี้ก็อยู่ที่เอ่อหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เองนะคะ คุณลูกค้าคุ้มมาก เป็นยังไงบ้างคะ ทั้งภายในแล้วก็เออรอบๆคันของรถคันนี้ สวยละมุนตากันไหมคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพจของเราไว้ด้วยนะคะ เผื่อคลิปหน้าเราจะพาท่านไปดูรถกระบะหรือรถเก๋งคันไหนสวยๆ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ